สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนKruNokyungนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาอะไรตามไปดูกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ เรื่องการผันวรรณยุกต์ เป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนสามารถผันวรรณยุกต์ได้ถูกต้องค่ะ ข้อที่สอง นักเรียนสามารถอ่านสะกดคำอย่างง่ายได้ค่ะ เรามาทบทวนอักษรสามหมู่กันนะคะเด็กๆ อักษรสามหมู่คืออะไรจำได้ไหมคะ ก็คือการจัดแบ่งพยัญชนะไทยใช่ไหมคะ โดยแบ่งระดับเสียงได้สามระดับ ก็คืออักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำใช่ไหมคะ ลืมหรือยังคะเด็กๆ ทีนี้เรามาดูการผันวรรณยุกต์นะคะ เป็นอย่างไร ก็คือการออกเสียงที่เปลี่ยนไปตามเสียงของพยัญชนะ และเสียงของวรรณยุกต์นะคะ ซึ่งบางคำมีรูปและเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกันนะคะ ตามไปดูกันนะคะ อ่า เรามารู้จักวรรณยุกต์กันก่อนนะคะเด็กๆ วรรณยุกต์ไทยจะมีทั้งหมดสี่รูป ห้าเสียงนะคะ อ่า เสียงสามัญเราจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะเด็กๆ เสียงเอกนะคะ ก็คือไม้เอก เห็นไหมคะ สัญลักษณ์ก็คือไม้เอกนั่นเองนะคะ เสียงโทก็คือไม้โทนะคะ สัญลักษณ์ก็คือไม้โท เสียงตรีก็คือไม้ตรีนะคะ เสียงจัตวาก็คือไม้จัตวานั่นเอง นักเรียนคงเคยเห็นใช่ไหมคะ สัญลักษณ์เหล่านี้ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา นักเรียนเรียกให้ถูกนะคะ ทีนี้เรามาดูการผันวรรณยุกต์นะคะ ในอักษรกลางนะคะ คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลาง ผันเสียงวรรณยุกต์ได้ทั้งหมดห้าเสียงนะคะ ก็คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวานะคะ ตามไปดูกันต่อนะคะ อ่า นักเรียนมาทบทวนอักษรกลางนะคะ มีทั้งหมดเก้าตัวนะคะ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งนั่นเอง จำได้ไหมคะ อ่า ทีนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างการผันวรรณยุกต์ในอักษรกลางนะคะ ก็คือคำว่ากานะคะ เราจะผันอย่างไร นักเรียนสามารถพูดตามครูได้นะคะ กา เสียงสามัญก็จะเป็น กา นะคะ เสียงเอกก็จะเป็นกา เสียงโทก็จะเป็นก้า เสียงตรีก็จะเป็นกา เสียงจัตวาก็จะเป็นกา กา กา ก้า กา กา นั่นเอง ต่อไปนะคะ คำว่าดีค่ะ คำว่าดี เสียงสามัญ ดี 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 เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ คำว่าบานนะคะ บาน บาน บ้าน บาน บาน ไม่ยากใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ คำว่าเดียวนะคะ เดียว เดียว เดี่ยว เดียว เดียว เดี่ยว ต่อไปมาดูการใช้นิ้วมือนะคะ เราสามารถใช้นิ้วมือมาช่วยในการจำการผันวรรณยุกต์นะคะ สำหรับอักษรกลางเราจะผันได้ครบทั้งห้านิ้วนะคะ เราใช้นิ้วหัวแม่มือเป็นเสียงสามัญ นิ้วชี้เป็นเสียงเอก นิ้วกลางเป็นเสียงโท นิ้วนางเป็นเสียงตรี และนิ้วก้อยเป็นเสียงจัตวานะคะ นักเรียนลองแบมือออกมานะคะ อ่า เริ่มคำแรกนะคะ คำว่าตา ตา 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 อักษรกลางจะผันได้ครบห้าเสียงนะคะ คำต่อไปค่ะ คำว่าบีนะคะ บี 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 เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย ต่อไปนะคะ คำว่าเกี่ยวค่ะ เกี่ยว เกี่ยว เกี้ยว เกี้ยว เกี่ยว เห็นไหมล่ะคะ อ่า ทีนี้นะคะ เรามาดูการผันวรรณยุกต์อักษรสูงกันบ้างนะคะ อักษรสูงผันเสียงวรรณยุกต์ได้สามเสียงก็คือ เสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวา โดยมีพื้นเสียงนะคะ เป็นเสียงจัตวานั่นเอง ตามไปดูกันต่อเลยค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะ อักษรสูงจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวใช่ไหมคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน จำได้ไหมคะ อ่า ทีนี้เรามานำความรู้มาใช้นะคะ ก็คือเราจะมาผันตัวอักษรในอักษรสูงกันนะคะ คำแรกก็คือคำว่าสู จะมีเฉพาะเสียงเอกและเสียงโทและเสียงจัตวาเท่านั้นนะคะ เราจะไม่มีเสียงสามัญเนื่องจากพื้นเสียงของอักษรสูงนี้จะเป็นเสียงจัตวานะคะ อ่า สู สู่ สู้ สู คำว่าสูก็จะเป็น สู่ สู้ สู อักษรสูงมีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา เราจะไม่ใส่ไม้จัตวานะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าขา ก็จะกลายเป็น ขา ข้า ขา เห็นไหมคะ คำว่าขาจะเป็น ขา ข้า ขา ซึ่งจัตวาจะไม่ใส่ไม้จัตวานะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าหิวค่ะ หิว หิ้ว หิว เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ คำว่าฐานค่ะ ฐาน ฐาน ท่าน ฐาน เห็นไหมคะ เราจะผันได้แค่สามเสียงนะคะ ทีนี้มาดูการใช้นิ้วมือนะคะ ในการผันอักษรในอักษรสูงนี้นะคะ เราจะไม่นับนิ้วโป้งก็คือเสียงสามัญและก็นิ้วนางก็คือเสียงตรีนะคะ เราจะหักนิ้วลงนะคะเด็กๆ ก็จะเหลือสามนิ้วคือเสียงเอกกับเสียงโท แล้วก็เสียงจัตวา ใช่ไหมคะ อ่า เราก็จะผันโดยการนับแค่สามนิ้วนะคะ ก็จะเป็นหู ฮู้ หู เห็นไหมคะ อ่า ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สอง คำว่าถาก็จะเป็น ถา ท่า ถา เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ คำว่าผ่านก็จะเป็น ผ่าน พ่าน ผาน เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ ตามไปดูกันต่อนะคะ การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำนะคะ คือคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำ ผันเสียงวรรณยุกต์ได้สามเสียงเช่นเดียวกันนะคะ แต่คือเสียงสามัญ เสียงโท เสียงตรี คนละเสียงกับอักษรสูงนะคะ โดยมีพื้นเสียงนะคะ เป็นเสียงสามัญนั่นเองนะคะ ตามไปดูกันนะคะเด็กๆ อ่า เรามาทบทวนอักษรต่ำ จำได้ไหมคะ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว มีงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก ใช่ไหมคะ แล้วก็พ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างห่อ ใช่ไหมคะ อ่า ลืมหรือยังคะเด็กๆ อ่าทีนี้มาดูคำแรกนะคะของอักษรต่ำนะคะคำว่าคูนะคะจะมีแค่เสียงสามัญเสียงโทและเสียงตรีนะคะคู คู่ คู นักเรียนสังเกตไหมคะว่าเสียงโททำไมเป็นไม้เอกส่วนเสียงตรีทำไมเป็นไม้โท เราจะออกเสียงคำว่าคู่เป็นเสียง โทนะคะแต่เราจะใส่ไม้เอกแสดงว่าออกเสียงไม่ตรงรูปนะคะ ส่วนเสียงตรีจะเป็นไม้โทนะคะเราใส่ไม้โทเราออกเสียงเป็นเสียงตรีแต่รูปเป็นโท นะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ตรงรูปนะคะอันนี้ เสียงอักษรต่ำนะคะจะเป็นคู คู่คูนะคะจะเป็นเสียงโทกับเสียงตรี สัญลักษณ์จะใส่ไม้เอกกับไม้โทแทนไม้โทกับไม้ตรีนะคะ ต่อไปนะคะ คำว่ายาค่ะก็จะเป็นยา ย่า ยา นะคะ ต่อไปค่ะ ช้าง ช่างช้าง เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ เลียง คำว่าเลียงค่ะเลียงเลี่ยงเลี้ยงเห็นไหมคะ ต่อไปนะคะเราจะมาฝึกนับนิ้วโดยหักเสียงเอกกับเสียงจัตวาออกนะคะคำนี้ก็จะเป็นเสียงสามัญเสียงโทกับเสียงตรีนะคะคำว่างู งู งูเห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ คำว่าทานะคะทา ท่า ท้า เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ คำว่าลางค่ะลาง ล่าง ล้าง เป็นยังไงบ้างคะต่อไปนะคะนักเรียนมาฝึกอ่านคำนะคะให้นักเรียนช่วยกันอ่านคำนะคะตามที่ครูกำหนดให้เมื่อนักเรียนผันวรรณยุกต์เรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะอ่านคำได้ง่ายนะคะ คำแรกนะคะ ต้อนรับ คำที่สองนะคะเด็กๆแก้วน้ำ ย่ำเท้า กรุงกริ๋ง ฉิ่งฉับ พ่อแม่ แก้ไข วันพระ น่ารัก ฟักไข่ ปุยฝ้าย เป็นยังไงคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การผันวรรณยุกต์คือการออกเสียงที่เปลี่ยนไปตามเสียงของพยัญชนะ และเสียงของวรรณยุกต์นะคะ ซึ่งบางคำมีรูปและเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกันนะคะ อักษรกลางจะผันได้ห้าเสียง ก็คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา อักษรสูงจะผันได้สามเสียง ก็คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา อักษรต่ำผันได้สามเสียง ก็คือเสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรีนะคะ นักเรียนลองนำไปใช้นะคะ แล้วก็ฝึกเยอะๆนะคะ อ่า อย่าลืมทบทวนความรู้นะคะ และฝึกอ่านคำให้เยอะๆนะคะ เด็กๆ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ